สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม ดัมมี่แลนด์ กันนะคะทุกคน วันนี้เราก็มีงบอยู่ที่ สิบห้า เอ็ม นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมา ปั่นสล็อตกันเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคน โอเคเล่นเกมอะไรดีวันนี้นะ โอ้ย ไม่อยากเล่นเกมเก่าๆอ่ะ มันเก่าอ่ะ <laughs> เล่นอะไรดีทุกคน ลัคกี้เนโกะไหม ลัคกี้เนโกะก็ได้นะ ได้นะ หรือเล่นมาเฟียดีอ่ะทุกคน มาเฟีย ลัคกี้เนโกะมาเฟีย ลัคกี้เนโกะมาเฟีย มาเฟียแล้วกัน อุ๊ย ให้อาหารสัตว์เลี้ยงก่อนนะ ให้เบาเสียงก่อนเสียงดัง โอเคทุกคน เบ็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ยปรับเบ็ดก่อนนะ เบ็ดแสนไปเลย กลัวไรทุกคน เอาไปร้อยหมุนนะ ไปเลย เอาเสียงก่อน โอ้ย ทุกคนคือฝนตกทุกวันเลย ฝนเป็นอะไรเอ่ย คือซักผ้าก็ไม่ได้ตากสักที เฮ้ย เปิดดีแล้วอะคืออะไร คูณสาม พอไปนะคะทุกคน เมื่อกี้เราจาม อันนี้เริ่มว่าวนะ อันนี้อาจจะยังนะ เฮ้ย ปืนปืนดิ โอ้ อุ้ย อุ้ย โอ้โห ทุกคนทำไมไม่เปิดอ่ะ ถ้าฟรีเกม ถ้าฟรีเกมแต่อย่า อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว ฟรีเกมพูดถึงมาเลย อุ้ย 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 ได้แบงค์นะ อุ้ย ได้แบงค์นะ อุ้ย ได้แบงค์ เอาได้ปืนอีก ยังไง เอ้า ทำไมฟรี เอ้า คืออะไร คืออะไรทุกคน คืออะไรอ่ะ ฟรีเกมมันต้องมาไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี้ คืออะไร แอบงงนิดหน่อย อุ้ยได้เอ อุ้ย เปิดนะ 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 โอ้โห เงียบๆนะทุกคน มันช้าไปปะคูณสี่เลยแล้วกัน หายไปยี่สิบเอ็ดล้านนะ ยี่สิบล้านแล้วทุกคน หายไปแล้วห้าล้าน หายไปแล้วหกล้าน เฮ้ย ทำดีๆ มาเฟีย เอากดผิด สิบเจ็ดล้านแล้วนะ ยังอีกเหรอ สิบห้าล้านแล้วทุกคน เอาไง ยังไง ยังไงเนี่ยพี่เกม เหลือสิบ เอ็ม เราพอนะทุกคน หนึ่ง เอ็ม ก็ได้แค่สิบหมุน อืม กูร้อย เกือบ เหลือสิบเอ็ดล้านแล้วทุกคนผมต้องช้าๆละ คลิปนี้ไม่มีฟรีเกม อีกแล้วเหรอ อืมมาไหม อุ้ย มาแล้ว มา หมวกหมวกเฮ้ยเลิศเลิศ เฮ้ยเลิศว่ะ โอ้โหทำไมมันไม่เป็นสีแดง โอ้คูณสอง จะบ้า มันจะจ่ายถึงล้านไหมเอางี้ ผมไม่มีกล่องแดงสักกล่อง มาสองล้านอะ ผมไม่มีกล่องแดงเลยอะ หกล้านเองเหรอ ไม่ได้นะ เนี่ยขอคูณร้อย คูณร้อยทุกคนคูณร้อยโอ้โหคูณยี่สิบ นี่คูณร้อย โอ้ไม่มีกล่องแดงเลย ได้สิบล้านเองอ่ะทุกคนแล้วก็ขาดทุนอยู่ดี ก็ขาดทุนอยู่ดีนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูโค้ดกันดีกว่าคลิปนี้ขาดทุนนะคะ อีกแล้ว อันนี้คืออะไร คิงชัยสล็อตคืออะไรเนาะ คืออะไรเนาะ เอาตัวคูณเหรอ ก็คือแข่งสล็อตเหรอ เฮ้ย ตัวคูณอะไรสิบเอ็ด สิบเอ็ดพันล้านเหรอสิบเอ็ดพันล้านคืออะไรหมื่นพันล้านเหรอ เออนะ โอเคทุกคนดูโค้ดกันดูโค้ดดิดูโค้ดนี่ ต้องคลิปสิบนาทีเลยเหรอ นี่นะคะโค้ดของเรานี้ก็คือ เจ เอฟ แปด อะไร เจ เอฟ แปด จี ดี ศูนย์ ดับเบิลยู จี นะคะทุกคน ถ้าใครไม่ทันก็ย้อนคลิปไปดูได้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เราไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย